หลงป่าดิบชื้นไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ เสียงอะไรน่ะ โอ้ย สะดุดรากไม้ เอาล่ะ ตั้งสติก่อนอื่น หาแหล่งน้ำ มองหาร่องรอยสัตว์ป่า หรือแม้แต่ไอน้ำที่ลอยขึ้นจากพื้นดิน นั่นแหละคือชีวิต ไฟสำคัญสุดๆ สร้างความอบอุ่น ไล่สัตว์ร้าย และหุงหาอาหาร ไม้แห้งกิ่งเล็กๆ เริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มขนาด พยายามเข้าสำเร็จ อาหาร แมลง อาจจะดูน่าขยะแขยง แต่ในป่าดิบชื้น พวกมันคือแหล่งโปรตีนชั้นดี มองหาผลไม้ที่นกกินได้ นั่นแหละกินได้เหมือนกัน แต่ระวังพวกสีฉูดฉาดอาจมีพิษ ที่พักพิง หาต้นไม้ใหญ่ที่มีโพรง หรือสร้างกระท่อมง่ายๆ จากใบไม้และกิ่งไม้ ป้องกันฝนและสัตว์เลื้อยคลาน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติ อย่าตื่นตระหนก ใช้ทักษะที่มีอยู่ และมองหาทางออกจากป่าให้เจอ การเอาชีวิตรอดในป่าดิบชื้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้ามีสติและไม่ยอมแพ้ คุณทำได้แน่นอน